พื้นที่ที่เราคาดว่าเรา,าจะดูให้หมดเนี่ยก็ภายใน3ามสี่วันเนี่ยเพราว่าครับในส่วนของผู้ประกอบการอนรอบที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เราได้คุยกับทางมหาไทยในเรื่องการเยนยวยาผมว่าจริงแล้วก็มี2ส่วนนะก็คือส่วนหนึ่งก็คือผลกระทบจากการจอดรถต่างๆซึ่งในี้เราก็พยายามคืนพื้นที่ให้ไปเยอะแล้วส่วนผลกระทบจากด้านอื่นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีนะแล้วก็จะอยู่ในกระบวนการเยียวยาหรือเปล่าบางทีมันก็มีอาจจะมีหลายปัจจยัยผมต้องแยกให้ชัดเจนว่าผลกระทบจาก แผ่นดินไหวเท่าไหร่แล้วผมมาทบทับสภาพเศรษฐกิจเราะว่ามีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ไรครับผมว่าอันนี้คงให้ทางท่านผอ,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 อกเกรดจะจับรวบรวมข้อมูลดีกนะครับก็ต้วกระบอกการลื้อเนี่ยครับเราจะลือะล้อให้หมดล้างตึกเราจะลื้นให้หมดหรือว่าหร้อว่าอย่างไหเพราะจริงแล้วหน้าที่เราเนี่ยตามหลักก็คือเราค้นหาผู้ที่ติดค้างอยู่ส่วนหน้าที่ลื้อตึกไม่ใช่หน้าที่ของพวกเรานะเพราะว่าจริงแล้วคงเป็นหน้าที่ของเจ้าของอาคารยกตัวอย่างเช่นถ้าอาคารเนี่ยไม่มีคนเสียชีวิตเลยผมไม่มีใครเลยนะเป็นอาคารล้างอาคารล้างถล่มเนี่ย เราก็ไม่เข้ามารื้อให้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นวัตถิไทยที่ท,ท,ที่ที่มีผู้เสียชีวิตอะไรเงี้ยนั้นผมว่าหน้าที่หลักเราคือหาผู้ติดค้างแล้วก็นําส่งคืนญาติแล้วก็เพราะว่ามันเป็นเป็น,ปนต้องต้องมีคนทาอะ่ะเราไม่สามารถปล่อยร่างเขาทิ้งไว้ได้นั่นคือหน้าที่เราครับหมายถึงในส่วนที่มันถล่มลงไปแล้วอ่ะครับเพราะว่าเห็นวิศวกรเขาเข้ามาตรวจสอบแ,แล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยการรื้อควรจะช้าๆเพราะว่ามันเหลือนในเรื่องของหลัก คือหลักฐานเนี่ยผมว่าเราก็เคารพทางพิสูจน์หลักฐานกับทางกรมโยธาธิการนะแต่ก็ต้องดูว่าเพราะว่าจริงแล้วไอ้คนที่มาเนี่ยก็มีจํานวนเยอะที่อยู่ในสายงานมันยิ่งลากนานเนี่ยมันก็ไม่หมดดีการค้นหาเพระาะทุกคนก็มีงานที่ต้องไปทํางานอื่นต่อมีภารกิจอื่นถูกไหมถ้าเราบอกว่าทาช้าๆในแง่าการพิจหลักฐานก,ก็ดีแต่ว่ามันก็จะมีผลกระทบต่อการทํางานภารกิจของคนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยแต่เราก็ไม่ได้เราก็ยินดีนะมันต้อเห็นนะว่า ปัจจุบัญญามอวานเราก็หยุดงานไปช่วงเช้าเพื่อให้พี่สุสาหานเข้าไปเก็บนั้นเราก็แล้วแต่เลยแต่ว่าเราคงไม่ได้คงตัดสินใจว่าจะเก็บชิ้นไหนไม่เก็บชิ้นไหนครับแตจริงแล้วถ้าเกิดพบร่างหมดจริงแล้วก็สบายเลยคราวนี้ว่าไม่ต้องไ,ไม่ต้องไปรื้อแล้วแต่จะเก็บอะไรก็ก็ผมส่งคืนใจให้เลยก็มีมีให้ไปดูอีกเยอะแยะเลยครับในส่วนของกเ่องลิฟต์เนี้ยค่ะตอนนี้เราเจอเลยนะคะว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนที่เป็นที่ดีไซน์ต้องการนะคือจริงแล้วเราเจอพื้นที่แล้วเพราะว่าจริงแล้วปล่องลิฟต์เนี้ด gps ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าเรารู้ว่าตึกมันสร้างตรงไหนมันพิที่กัดมันรู้อยู่แล้วแต่ชิ้นส่วนนี่จะเก็บได้มันคงต้องดูว่าสภาพมันเก็บได้หรือเปล่าอันนี้คงแล้วแต่ทั่จริงแล้วเราสามารถเอาเอาเอาไอเศษประหักพังไปซ้อนกับไอตัวแปลนรองได้แล้วไงต้องรู้ว่าตรงนี้คือคอลิฟแต่ว่าสภาพมันเก็บได้ไหมตัวอย่างเก็บไปแล้วมีประโยชน์ไหมเพราะมีหลายครั้งเลยที่เก็บคอลิ่งไปออกมามันก็ข้างในมันก็แตกมันก็ไม่สามารถจะไปทดสอบได้ถ้าผมว่านี่คงต้องเป็นแล้วแต่ทางกรมโยาธิการกับวิสุทธหลักฐานที่จะ จะเลือกเก็บหลักฐานชิ้นไหนเราก็ยินดีให้ช่วยทุกอย่างครับแล้วเราก็อยากให้อยากให้เหตุการณ์นี้มันมีบทเรียนที่ดีที่เกิดขึ้นนะมันเป็นความโชคร้ายที่เราเสียผู้ที่ไม่รู้หนูวยเนยเลยอ่ะเป็นหลายเป็นร้อยคนอนะ่ะก็อยากจะให้มีสิ่งที่ดีกขึ้ออย่างน้อยก็ต้องมีการปรับปรุงกระบวนการต่างๆความโปร่งใสก็ต้องมีคืนมาแล้วก็เราก็อยากจะให้กมีข้อเท็จจริงให้มากที่สุดนะเพื่อสุดท้ายแล้วม,มันมาไปสู่กระบวนการที่ปรับปรุง สิ่งสารไมดีขึ้นแล้วว่าเรื่อไหมที่จะมีการแก้ไขกฎหมายให้ต่อไปเลยโครงสร้างการต่อสร้างของโครงสร้างขนาดใหญ่ของการรัฐคือต้องขออนุญาตอันนี้ผมว่าก็คงต้องคือผมว่าเราไม่ขัดข้องอยู่แล้วคือเราก็ทำตามกฎหมายแต่อะไรที่มันมีความปลอดภัยมากขึ้นจะดีแต่ว่าก็ต้องดูในหลายมิติเลยทั้งเรื่องการออกแบบหน่วยงานของรัฐการควบคุมงานต่างๆนะแต่ก็ต้องฝากบอกอย่างนั้นที่อยากจะฝากย้ําไปเลยว่าี่จริงแล้วแผ่นดินไหวครั้งนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่ากรุงเทพมหานครอาคารแข็งแรงนะอาคาร เกือบทั้งหมดเลยมีมีตึกเดียวที่พังแต่กาคารทั้งหมดยืนได้เลยนะว่ากฎหมายเราไม่ได้มีปัญหานะผมว่าการก่อสร้างเราก็ดีนะมาตรฐานก็ได้อาจจะมีรอยแตกรล้าบ้างเดี๋ยวซ่อมก็อยู่ได้นะว,วิศวกรผมว่าก็ทํางานได้ได้ถูกต้องเกือบตึกเกือบทั้งหมดเลยจากเว้นหนึ่งตึกที่พังอนะ่ะถ้าเกิดในมองในแง่ลบมันก็มีตึกนี้แต่ในแง่บวกผมว่าเราน่าจะสร้างความมั่นใจได้โดยการว่ากฎหมายเราไม่ได้อ่อนเลยในการปรับปรุงในการออกแบบไว้เผื่อไว้แล้วก็ตึกทั้งหมดเลยลก็ยังยืนอยู่ได้นะครับโอเค มาเรื่ายๆแล้วค่ะเราได้มีการพูดคุยกับญาติไหมคะที่มารออยู่ก็ผมว่ามีการคุยกันตลอดนะแต่เราก็พยายามดูแลเขาให้มากที่สุดน่ะดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยพยายามช่วยเหลือเยียวยาเขาต่างๆผมคิดว่าก็มีการคุยแต่ว่าผมไม่ได้คุยส่วนตัวแต่ว่าเรามีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีทางทางจิตแพทย์ไปช่วยคุยด้วยสภาพจิตใจส่วนใหญ่เียผมว่าส่วนใหญ่ก็ดูท่านที่เจอแล้วก็ทาใจได้มากขึ้นผมว่าเขาต้องการข้อมูลที่ชัดเจนแหละผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะทําใจในระดับหนึ่งแล้วแต่เขาอยากจะให้รู้ชัดเจนให้ได้ เอาชิ้นส่วนกลับไปทําบุญหรือประเพณีการกุศลอะไรเงี้ยก็แล้วก็พยายามพยายามทำทเอคุณนฮะหนาท,ทเปวัสเข้ามาหาอในเรื่องของการผิดบหลักฐานไม่ีาอ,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 อยู่กันตลอดเลยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็คือกรมยาธีการที่เปติวาก็นั่งคุยตลอดจะเก็บชิ้นไหนอะไรเราก็ยินดีไม่เป็นหาก็ผมว่าอย่างที่บอกว่าหน้าที่เราก็ให้ความระมือทุกทุกภาคส่วนแล้วก็อยากให้ความจริงมาปรากฏให้มากที่สุดว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้ไปปรับปรุงกระบวนการให้มันดีขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน โอเคขอบคุณนะด้าทุกคนนะ